ฮัลโหลฮัลโหลมันแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 9 นะครับ ผมตั้งใหม่นะเป็นแบบ เรียกว่าเป็น Trade Talk นะ เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนเนาะ ตื่นเช้ามานะครับ เคยตื่นทันนะ สมัยก่อนก็จะเป็นรายการแหละ Teen Talk นะฮะ Teen Talk ก็เลยลองว่ามา Trade Talk เล่นๆนะครับ เช้ามาเริ่มต้นนะ ก็แนะนำเพจหนึ่งนะครับ เช้ามานั่งกินกาแฟกันไปคุยกันไปนะครับ ตามันจะปื้อๆหน่อยนะ ตามันมองไม่เห็น เพราะเพิ่งตื่นนะครับ แล้วเมื่อคืนก็ดึกด้วย นะครับ เดี๋ยวดึกเพราะอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ สัพเพเหระเนาะ คุยกันสัพเพเหระก็ แนะนำก่อนเพจนี้นะครับ chiangmai คริปโตซิตี้เนาะ ใครที่สนใจ crypto นะครับ อยากเข้ามีส่วนร่วมของ โครงการที่เป็น crypto นะ โครงการนี้มันก็เหมือนแบบลักษณะของ เหมือนนำร่องอ่ะนำร่องที่จะแบบว่า ก็คือยก chiangmai มาแบบ กำลังจะทำให้เป็นคริปโตซิตี้นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีแบบเปิด wallet อะไรกันอย่างเงี้ย ผ่าน Near Protocol นะครับ wallet ต่างกับ Exchange เนาะ wallet จะไม่เหมือน Bitkub ไม่เหมือน Bitkub ไม่เหมือน Bitazza ไม่เหมือน Zipmex นะครับ wallet ก็คือเราต้องรักษา กระเป๋าตังค์อะเหมือนกระเป๋าตังค์ของเรา โดยส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวอยู่ที่เรา ไม่ได้มีตัวกลางนะครับ ถึงแม้ Near ก็จะมี Near Foundation นะ คือผม นะครับ คือผมเนี่ย ตอนนี้เป็น Near Certificate Developer นะครับ ตอนนี้ชื่อ list แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ announce อย่างเป็นทางการก็ คิดว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับเนี้ยตัวเนี้ยนะครับของ crypto เนาะ มา แจ้งกันนะครับ มาดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราเทรดตัวไหน ดูก่อนเมื่อวานก่อนเมื่อวานเรา TP ไปเนาะ ที่2% นะครับเราเอาเป้า target 2% นะครับก็43เหรียญนะครับ เมื่อวานเทรดอะไร AUD CAD นะครับ AUD CAD นะ มีชน TP แล้วก็เด้งกลับมานิดหน่อยแล้วก็ลงต่อนะครับความจริงก็ได้กินตั้งแต่แถวๆนี้แล้วเนาะ เราปิดที่ 0.9 ประมาณนี้นะ ตอนแรกมันแตะนะครับมันแตะ TP แล้วมันเด้งขึ้นนะครับ เนาะ อย่างที่ผมบอกว่าเทรดก็ไม่ต้องไปสนนะครับไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับถ้ามือไม่ได้แบบ อย่าไปมือบอลอ่ะเพราะเดี๋ยวก็จะมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวนะครับถ้ายังมีอารมณ์ร่วมในการเทรดเยอะ นะครับจะมีความรู้สึก เรียกว่า อะไร bias นะครับกับการเทรดเนาะ ยังมี bias กับการเทรดอย่างเงี้ยก็ เทรดปุ๊บวาง TP stop loss แค่นั้นจบนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาดูใหม่หรือว่ากลางคืน ก็กลับมาดูอะไรอย่างนี้นะครับมีความรู้สึก ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่2เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ชื่อเพจนะฮะ เดี๋ยวเช็คก่อน เสียงผมน่าจะปกติแล้วก็เดี๋ยวจะปรับเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ฉากหลัง ถ้าใครเห็นก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนละนะครับ มันยุ่งๆอ่ะอันเก่า ไม่รู้มีใครเข้ามาเปล่านะฮะวันเสาร์นะวันเสาร์ก็ ไม่น่ามีคนตื่นนะฮะ ไม่น่ามีคนตื่นเช้าโอ้ยมีคนมาด้วยสวัสดีครับคุณประเสริฐสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เนาะเมื่อคืนนะครับสรุปของเมื่อวานนะครับเมื่อวานเช้าเนาะเรา เนี่ยครับ time frame H1 time frame H1 มันก็จะจบในวัน ส่วนใหญ่ก็วันเดียวจบนะครับเมื่อคืนก็ 4-5 ทุ่มมันก็จบแล้วนะครับ ไม่ถึงอ่ะเมื่อวานตอนเย็นก็จบแล้วนะครับ อย่างเงี้ยมันง่าย 1% 2% ก็เทรดไปแล้วปกติไม่ถ้าเป็นวันศุกร์ก็ จะไม่ค่อยถือข้ามแต่เมื่อวานมัน TP ก่อนนะครับ เมื่อวานมัน TP ตัว AUD CAD นะครับ ก็เลยได้ไปเนาะ 2% นะครับเมื่อวานเราได้ไป 2% นะครับไม้เดียวแค่นั้นแหละไม่ต้องไปเทรดเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าดูทรงว่าคู่เงินไหนมันแข็งมันอ่อนนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางของอาทิตย์หน้าเนาะ อันนี้เราโชคดีหน่อยนึงมันตัดมาเป็นคอร์สพอดี มันไม่นัวกลับไปนะครับ มันมีแนวต้านที่มันแบบผ่าไปไม่ได้สักที มันก็เลยร่วงนะครับ ตอนแรกมันเหมือนจะเด้งขึ้นแล้วแหละนะครับ มันจะเด้งขึ้นแล้วล่ะ แต่มันก็ ตัดลงมาได้นะครับ เพราะว่าก็ตามสตอนะครับ ไม่ได้มีอะไรอยู่กว่า เพราะว่าข่าวก็ไม่มีนะครับ ถ้ามีข่าวมีอะไรมา มันก็อาจจะ เปลี่ยนแปลง แต่ถ้า ไม่มีข่าวสถานการณ์ปกติ มันก็จะ follow trend ไปเรื่อยๆนะครับ เนาะมันเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ H1 ได้ผลไวนะครับ อ่ะ สองเรื่องเนาะเรื่องเทรดเรื่องนี้ เรื่องที่3นะครับ ที่ผมบอกเนาะเมื่อคืนทำไมนอนดึก ไม่ได้นอนดึก เรียกว่าหลับๆตื่นๆจะนอนก็ตีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลับๆตื่นๆเพื่อ นะครับ เพื่อสิ่งนี้นะครับ เพื่อสิ่งนี้ นี่ฮะ ใครเล่นการ์ดโปเกมอนไหมใครสะสมการ์ดโปเกมอนนะครับ เหมือนกันนะฮะลักษณะเหมือนกัน นี่แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของ NFL นะครับ ตอนนี้ผมมีสะสมการ์ดของ NBA นะครับ แล้วก็อันนี้ NFL มันล่าสุด นะครับ ล่าสุด มันเพิ่งมานะครับ มาไม่กี่ซีรีส์ นะครับ เพิ่งเปิดใหม่ๆเลย ยังเป็น beta อยู่นะครับยังเป็น beta อยู่ แล้วก็ วันนี้เก็บไว้ จะมาเปิดในไลฟ์นะครับ ผมยังเก็บ เริ่มต้นเก็บอยู่เลยนะครับ ยังมีแค่ rare นะครับ แล้วก็ common อยู่ 2 อัน เนาะ ราคา common ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจนะเผื่อใครสนใจ common ตอนนี้นะครับ ราคามันอยู่ เอาตัว common ธรรมดานะครับ ราคามันขึ้นอยู่กับว่า <coughs> อันนี้แชร์นะครับ แชร์นะครับเผื่อใครสนใจ ราคามันขึ้นอยู่กับว่า 1 ดัง เนาะดังแน่นอนแหละก็ดัง นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเบงกอลนะครับ เพราะเบงกอลมี เขาเรียกว่าอะไร Super Bowl เนาะ Super Bowl เบงกอล แล้วก็ common นะครับ อยู่ 2 อัน ความสำคัญอยู่ที่ 1 ดังราคานะ อยู่ที่ คนนี้ดังไหมนะครับ แล้วก็ ราคา ไม่ใช่ราคา Edition เนี้ยนะ มันมีกี่ใบ นะครับ อย่างถ้า rare มันก็จะมีน้อยหน่อยเนาะ มันก็จะมี 1,200 ใบ ข้อดีของมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะข้อเสียคือมันไม่ได้เก็บเป็นใบๆอ่ะ แต่ข้อดีคือ มันเป็นดิจิตอลดังนั้นจำนวนมันจะถูก fix อย่างถูกต้องแล้วซื้อขายเราซื้อขายในตลาดได้เลยนะครับไม่ต้องไปโพสต์ Facebook ขายไม่ต้องไปอะไรขายนะครับ ผมให้ดูราคาตัวน่าจะตัวธรรมดามากๆนะครับ ว่าเริ่มต้นมันเท่าไหร่เนาะ อย่างตัวนี้ อ่ะผม search ผมมี common อยู่ แอนโทนีนะครับแอนโทนีเวส ลีนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่สตาร์ทอยู่ที่11นะครับก็ประมาณ300 บาทนะครับ300 บาท400 บาท เนาะ อ่ะดูตัว rare นะครับ Gemini Pad นะครับ ที่ซื้อนะครับไม่ได้รู้จักนะ1ซื้อเพราะเป็นเบงกอ แล้ว2คำว่า Pad เนี่ยผมชอบคริสแพทนะฮะคริสแพทก็คือStar Lord อะ Star Lord นะฮะ Star Lord นะครับราคาอยู่ที่40 เหรียญนะครับก็ประมาณ 1,200 1,300 นี่แหละนะ ใบนี้ อ่ะมาดู common อีกอันหนึ่ง นะครับ common อีกอันหนึ่ง ใครมีอะไรแนะนำนะครับ คุยกันมาได้นะใครแบบมาดูย้อนหลังนะครับหลายคนก็ยังไม่ได้ตื่นหรอกนะ มาดูย้อนหลัง อันนี้ก็ประมาณ5 เหรียญ นะครับ 8,500 นะมันมี edition 10,000 กับ 8,500 8,500 ยังไง แต่ 10,000 เนี่ยแพงกว่า ขึ้นอยู่กับซีรีส์ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับซีรีส์ด้วย นะ แต่นี้5 เหรียญผมคิดว่าไอเนี้ยน่าจะแพงขึ้นนะครับเพราะว่า1จำนวนน้อยกว่า จำนวนมันมากกว่านะครับมันเลยถูกกว่าอันนี้มัน list แค่308มันเลยถูก อ่ะ ตอนนี้มีอยู่3ใบ เพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ตอนนี้แย่งชิงแพ็กยากมากนะครับ แล้วเมื่อคืนโชคดีได้มา1แพ็ก ดังนั้นเดี๋ยวจะเปิดในไลฟ์นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดในไลฟ์นี้เลย จิบกาแฟก่อน ขอให้ได้แรง ขึ้นไป หรือไม่ก็ ถ้า Legendary นะครับ เตรียมแจกของนะฮะเตรียมแจกของ อ่ะมาดูแพ็คนี้มันเป็นยังไงนะครับแพ็คนี้เนี่ยโซเอาไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าพลาดแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องหลับหลับตื่นตื่นนะเวลาคุณต่อคิวปุ๊บอะครับเนี่ย ไม่ต้อง รอในห้อง1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วได้เลขคิวอะไร edition เนี้ยมันมี 17,000 นะครับ 17,000 ที่ขายเมื่อคืนน่ะ 17,000 อัน นะครับ แล้วก็ผมได้คิวที่ 20,000 ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ละนะครับนึกว่าจะเน่าเหมือน ทุกทีนะครับแต่ก็ยังได้อยู่ นะครับ อันนี้เป็น first pay off pack นะครับของ nflallday นะครับ แล้วก็ moment นะครับ มันก็บอกไปว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มี common 29,000 จากเท่านี้นะครับมี rare อยู่ 7,400 แล้วก็ legend อยู่ ใน 37,500 แพ็คมี legend อยู่ 173 ดังนั้นเราจะมาลุ้น legend กับ rare กันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาแล้วนะครับตอนนี้ ใครงงนึกว่าจะคุยเทรด forex อย่างเดียวนะครับความจริงเทรด forex มันเราสรุปไปแล้วเนาะ นะครับ คุณประเสริฐ อยู่เนาะเดี๋ยวผมดูอีกเพจหนึ่ง ไม่เป็นไร โอเค มาลุ้นกัน นะครับ เช้าๆอย่างนี้นะครับ มาเปิด 49 ก็ประมาณ พัน ไม่ใส่รหัส เดี๋ยวผมใส่รหัส เป็น OTP นะครับ ลุ้นกัน แพ็คนี้ราคา 49 นะครับ 49 ก็ประมาณ 1,700 1,600 1,700 1,700 รวมค่าฟรีก็ประมาณ 1,700 เนาะ อันนี้เป็น blockchain นะครับ เป็น Flow blockchain เนาะ NFT ตัวนี้อยู่บน Flow blockchain นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ เหมือนแบบแอปขึ้นมา เหมือนแอปสมัยก่อนเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ ไอ้นี่กันนะครับ เดี๋ยวเรื่องไลฟ์เดี๋ยวผมกำลังเตรียมเนาะอันนี้ เดือนนี้ผมคิดฉุกละหุกอะนะครับก็เลยบอกว่าไลฟ์ Facebook แบบธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวผมมีโครงการอยู่เดี๋ยว เอาทั้ง Facebook เอาทั้ง YouTube เลยนะครับแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยคุยกัน ผมเห็นพวกข่าวเช้าไงที่มันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าอยากคุยบ้างครับ ตื่นเช้ามาชงกาแฟนั่งกินกาแฟ คุยกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันจะซิงค์มันบอกว่าใช้เวลาเกือบ10 นาทีนะครับ มาแล้วนะฮะ สั่นแล้วสั่นแล้วเฮ้ยสั่นแล้วสั่นแล้ว มาดูกันจะเกลือหรือเปล่านะ มาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ไป ไปไหนก่อนดีคุณประเสริฐอยู่เปล่า คุณประเสริฐยังอยู่เปล่า คุณประเสริฐยังอยู่เปล่าใบไหนดีครับ บน ซ้ายกลางขวา นะฮะมีใครอยู่เปล่านะครับ เปิดใบไหนดี เปิดบันไดก่อนดี นะครับผมดวงไม่ค่อยดีนะผมดวงไม่ค่อยดี นะครับดังนั้นอาศัยดวงคนอื่นนะครับ นะ อาศัยดวงคนอื่นนะครับ อ้าวคุณทอมมี่ ทำไมในนี้ขึ้นทนทอมมี่ แต่ในนี้ขึ้นคุณประเสริฐงง ขวาเนาะขวามา ไป คอมมอนนะครับ คอมมอน วิ อ่ะดูไฮไลท์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ได้ common เนาะ common เบน โรทริสเบอร์เกอร์เช็คก่อนเลยเช็คก่อนเท่าไหร่ อันนี้พิตสเบิร์กนะครับ พิตสเบิร์ก อ๋อ และตำแหน่งที่แพงนะครับ ที่ดูเนาะ เป็น quarterback นะครับ quarterback นะครับ เอ๊ะ คนนี้ quarterback อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ลองดู เท่าไหร่ ไม่รู้ list หรือยังนะ มีคน list หรือยัง 35 นะครับ 35 ราคาตอนนี้ 35 เหรียญนะครับ ดังนั้น เกือบใกล้คืนทุนละ เราเอามาที่ 48 นะครับ ใบแรกก็ประมาณ 35 นะครับ อ่ะ คุณทอมมี่ หรือคุณประเสริฐนะครับ เนี่ยในนี้ขึ้นชื่อทอมมี่ นะครับ แต่ตรงนี้ขึ้นประเสริฐ ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ ในมือถือผมอะนะ ซ้ายกับกลางครับ เอาไหนดีนะครับ ดูเหมือนว่าแบบนี้นะ ยังอยู่หรือเปล่านะครับทอมมี่ ซ้ายกับกลาง พอดีตะกี้โทษทีนะครับ เขาข้าวมาส่งให้นะฮะ ข้าวของผู้ป่วยโควิดนะครับ ซ้ายกับกลางอันไหนดีนะครับ ผมเลือกแล้วกันนะ ผมเลือกแล้วกันนะ ผมเลือกซ้ายนะครับ ขวาก็ดี ซ้ายก็ดีนะครับ ไป คอมมอนนะครับ เดี๋ยวก็จะเลขน้อยอยู่ 2096 นะครับ กลางๆ กลางๆ ถือว่ากลาง เฟรแฮนริกสันนะครับ เบงกอลนะครับ ได้เบงกอลมาอีกคนนึงนะ อุ้ย พี่บอกกลาง ใส่ดีเลยเยอะ อันนี้เท่าไหร่ list ที่ โอ้ อันนี้เกลือเนาะ พอผมเลือกนี่เกลือ 6 เหรียญ ตอนนี้เท่าไหร่ละ 35 บวก 6 ก็ประมาณ 40 นะครับ40นะ40แพ็คมัน49นะ ก็อีก9เหรียญ ถ้าไม่ถึง9เหรียญนะครับใบกลางถ้าไม่ถึง9เหรียญประมาณ9เหรียญก็เกลือนะถือว่าเกลือถือว่าเท่าทุนนะครับ แต่ข้อดีของการเก็บซีรีส์แรกๆนะครับ อันนี้ผมเอามาจาก เขาเรียกว่าเอามาจากประสบการณ์ของการเก็บ NBA ตอนนี้ซีรีส์3 NBA อ่ะของ NBA Top Shot อ่ะตอนนี้ซีรีส์3พอซีรีส์3ปุ๊บนะครับ ซีรีส์แรกอ่ะมันจะออกจำนวนน้อยกว่าซีรีส์2และซีรีส์3ซีรีส์3จะออกเยอะสุดเพราะว่าคนเริ่มเข้ามาเยอะ แล้วจะทำให้ซีรีส์1อ่ะ มีราคา นะครับก็เก็บไว้ประมาณปีถึง2ปี นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสายฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เหมือนเข้าใจว่าของ เนี่ยครับบริษัทDapper เนี่ย Dapper Lab เนี่ยที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มของ NBA NFL แล้วก็ UFC ตอนนี้เนาะ เขาเหมือนประมูลลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกดังนั้น น่าจะมีการ์ดนะของทีมในพรีเมียร์ลีก ที่เป็นของ Dapper นะครับ ไปใบกลางนะครับ ทอมมี่ legend นะ legend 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 โอ้โห common ถ้าจะเกลือทำแล้ว โอ้โห พอดีเลยอะ9เหรียญ สรุป เท่าทุนนะครับแพ็คนี้เท่าทุนถ้าดูราคาตลาดนะวันนี้นะครับ เท่าทุน ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยังเท่าทุน เนาะใบนี้แพง เบนโรชิเบิร์กเนี่ยแพง ทำไมถึงแพง ต้อง search Google ดู เป็นอดีตกองหลังอเมริกันฟุตบอล อ๋อเป็นเหมือนแบบ เหมือน legend อะคนนี้ เหมือนตำนาน เอ๊ะแต่เขายังเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวดูประวัติก่อน อ๋อหนึ่งเนี่ย ความแพงนะ quarterback ตำแหน่งที่แพงที่สุดคือ quarterback นะการ์ด นะครับ อันนี้ก็รู้ไปด้วยกันเนาะรู้ไปด้วยกันนะ ใครรู้มากกว่าผมก็ บอกแล้วกัน แต่เท่าที่ผมดูนะหนึ่ง quarterback นะครับ quarterback เนี่ยแพงสุด ทุกอันเลยนะครับ เนี่ยลองดู ถ้าเป็น quarterback นะ เอาว่าการ์ดที่เป็น ไม่ player position นี่ quarterback นะ เป็นเนี่ย36เนี่ย36แล้วนะครับ คน list น้อยด้วยนะครับ350 36 37 37 top sale เท่าไหร่แล้วนะครับ ซื้อกันเฉลี่ย36 37นะครับ อันนี้คือข้อดีของ ไอ้พวกการ์ดพวกนี้นะครับ มันมีตลาดกลาง นะครับ มันมีตลาดกลาง เนาะมีตลาดกลางนะครับ โอเค ก็สรุปได้นะครับ ได้อันดีอันหนึ่งอ่ะได้ quarterback ของ Pittsburgh Steelers นะครับ Big Ben Big Ben นะ Big Ben รู้จักเพราะ search Google เมื่อกี้นะครับ Big Ben นะครับ แล้วก็เกลือ common เกลืออีก 2 อันนะครับ ก็ลุ้นว่าหวังว่าใบนี้ราคาจะขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ดูก็เท่าทุน นะครับ เท่าทุน มันมีอันนึงที่ผม ของท็อปนะครับ นะมีอันนึงที่ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าเรื่องของเนี่ยท็อป NFT อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกัน อันนี้ข้อเสียคือยังถอนเงินไม่ได้นะครับ แต่ตัวของที่เป็น Dapper Lab นะครับ พวก NFL NBA UFC พวกนี้ ก็คือเอาถอนเงินได้หมดนะครับ ถอนเงินออกมาเป็น Ethereum ออกมาเป็น เงิน USDT นะครับ ได้หมดเลย ได้หมดเลยนะครับ อยู่บน Flow Blockchain แล้วก็เดี๋ยว เรื่องเทรดนะครับ เนาะความจริงเทรด Forex แล้วก็เทรดกัน5นาที10นาทีแต่เราก็จะคุยเสริมเรื่องอื่นนะครับ เรื่องของ blockchain เรื่องของอะไรต่างๆนานานะครับ หวังว่าคิดว่าคง enjoy กันเนาะในตอนเช้านะครับ เหมือนมานั่งกินกาแฟแล้วคุยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นภารกิจอะไรอย่างอื่นเนาะ อันนี้ยอมรับตรงๆก็คือผมตื่นมาชงกาแฟแล้วก็มานั่งคุยทุกคนเลยนะครับ แล้วยังไงคิดว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าไม่ตื่นสายนะครับ ถ้าตื่นสายผมจะ ถ้ามันเกินแบบ7-8 โมงไปอย่างเงี้ยแต่ปกติผมจะตื่นประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับ ก็พรุ่งนี้มานั่งโม้กันต่อพรุ่งนี้ตลาดปิดนะครับ ก็ ลองดูอย่างอื่นศึกษาอย่างอื่นมีตลาดหนึ่งที่ไม่ยอมปิดนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะมันเหนื่อย ตลาด crypto ไม่เคยหยุดไม่เคย นี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาข้าวไปส่งให้ภรรยาข้างบนชั้น2แล้วนะครับ เขามาส่งข้าวแล้ว เขาจะได้กินข้าวกินยานะครับก็ประมาณนี้เนาะก็คุยกันหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับ ทุกเช้าเนาะ นะครับใครเทรดแล้วมีปัญหาหรืออะไรอยากแบบสนใจว่าแบบตรงไหนอะไรยังไงคุยกันได้คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ Trade Talk ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น Trade Talk ก่อนแต่ผมมีชื่อหนึ่ง ที่ผมคิดไว้อยู่ นะครับแล้วคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อเพจตาม นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมคิดว่าน่าจะไลฟ์ทุกวันเลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ขอบคุณคุณทอมมี่นะฮะนะ พรุ่งนี้ถ้าว่างนะครับนะเอาเป็นว่าใครว่างใครมาดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ พักจากเรื่องเสาร์อาทิตย์ก็พักจากเรื่องเทรดก็ดูเรื่องเทรดนิดๆหน่อยๆนะครับวันเสาร์ก็มาสรุปกัน วันอาทิตย์ก็เตรียมตัวที่จะเทรดวันจันทร์ เนาะประมาณนี้โอเคสวัสดีครับ